สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝน ลมร้อนพยากรณ์อากาศ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องรีบแจ้งเตือนพี่น้องคนไทยทุกคน เพราะสถานการณ์สภาพอากาศกำลังจะพลิกผันครั้งใหญ่ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเราอาจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่วเบาลง บางพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสานก็เริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้า แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับล่าสุด ฉบับที่ 3 เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทย ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เป็นระยะเวลา 5 วันเต็มๆ ที่คนไทยทั้งประเทศต้องเตรียมรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ เจาะลึกสาเหตุและกลไกการแปรปรวน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีกลไกทางธรรมชาติที่ซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราต้องให้ความสำคัญ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนกำลังลง มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ที่เคยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทำให้เราสัมผัสกับอากาศเย็นสบายนั้นกำลังอ่อนกำลังลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมวลอากาศเย็นถอยกำลังลง อุณหภูมิในประเทศไทยตอนบนก็จะสูงขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ร่องมรสุมกลับมามีอิทธิพล ในช่วงเวลาเดียวกันร่องมรสุมซึ่งเป็นแนวปะทะของอากาศร้อนกลับอากาศเย็น ได้เคลื่อนตัวกลับมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย หย่อมความกดอากาศต่ำ นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง เมื่อมวลอากาศเย็นที่คอยกดอากาศร้อนไว้ถอยไป อากาศร้อนชื้นจากทะเลก็เข้ามาแทนที่ และปะทะกับร่องมรสุมทำให้เกิดการกลั่นตัวของไอน้ำอย่างรุนแรง ผลลัพธ์คือฝนจะตกหนักขึ้นอย่างฉับพลัน เรามาเจาะลึกกันเป็นรายภาค เพื่อให้ทุกท่านเตรียมตัวได้อย่างถูกต้องสำหรับพี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เพิ่งจะเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้า ต้องระวังให้มากที่สุด เพราะในช่วง 5 วันนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และจะมีการกลับมาของฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ภาคเหนือ พื้นที่ตอนล่างของภาค เช่น พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อาจได้รับผลกระทบจากฝนที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รวดเร็ว อาจทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ภาคอีสานก็เป็นอีกพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบริเวณตอนล่างของภาคที่อาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้เกษตรกรและผู้ที่ต้องเดินทางเตรียมพร้อม รับมือกับสภาพถนนที่ลื่นและทัศนียภาพที่ไม่ดี พื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญอย่างภาคกลางและภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อยู่ในแนวอันตรายเช่นกัน ภาคกลางจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ตอนล่างที่อยู่ใกล้ร่องมรสุม ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี ตราด และพื้นที่ติดชายฝั่ง ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก และคลื่นลมในทะเลที่มีกำลังแรงขึ้น กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี่คือข่าวที่คนเมืองต้องฟังให้ชัด กรมอุตุนิยมวิทยายืนยันว่ากรุงเทพจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในช่วงวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ เตรียมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมขัง และการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักในช่วงเวลาดังกล่าว และสุดท้าย ภาคใต้ร่องมรสุมพาดผ่านโดยตรงทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายจังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด ก็ขอให้พี่น้องในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มอย่างใกล้ชิด คลื่นลม บริเวณอ่าวไทยและอันดามัน คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้น ชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง การแปรปรวนครั้งนี้เป็นเพียงจุดเปลี่ยนผ่านก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว ซึ่งหมายความว่าหลังจากวันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไป อากาศเย็นระลอกใหม่ก็จะกลับมาอีกครั้ง แต่เราต้องผ่าน 5 วันที่ท้าทายนี้ไปให้ได้ก่อน สรุปสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ติดตามช่องรู้ทันเดอร์ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศในวันนี้ 1. เตรียมพร้อมรับมือตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้ ประเทศไทยจะเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนและฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคใต้และภาคตะวันออก 2. ตรวจสอบที่พักอาศัย ตรวจสอบรางน้ำท่อระบายน้ำและสิ่งของที่อาจปลิวได้จากลมกระโชกแรง 3. วางแผนการเดินทาง ถ้าไม่จำเป็นควรงดการเดินทางในช่วงที่มีฝนตกหนัก และเผื่อเวลาสำหรับการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักในเขตเมือง 4. ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง สภาพอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อย่าประมาท ขอให้ทุกท่านติดตามการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และแน่นอน ติดตามช่องของเรา รู้ทันเดอร์ ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศ เราจะอัปเดตสถานการณ์ให้คุณอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วที่สุด ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยธรรมชาติที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อให้ข้อมูลสำคัญนี้ส่งไปถึงคนที่คุณรักทุกคน รู้ทันเด้อ ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
รู้ทันเด้อ ฟ้าฝน ลมร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พยากรณ์อากาศกับรู้ทันเด้อ ฟ้าฝน ลมร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ